สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้มีรถกระบะ 4 ประตูเครื่อง 2.8 มารีวิว 1 คันนะคะ เป็นรถเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของไฟหน้านะคะ และไฟตัดหมอกนะ กระจังหน้านะคะ ถ้าเห็นยี่ห้อนี้โลโก้นี้ก็รู้เลยว่าคันนี้ต้องเป็น โตโยต้า รีโว่ แน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถสีเทานะคะ 4 ประตู มีไฟให้ตรงกระจกด้วยนะคะ เป็นไฟเลี้ยวนะ เป็นตัว 4x4 นะคะ ด้านหลังค่ะ คันนี้เป็นตัวสูงนะคะลูกค้า ล้อก็ยังเป็นล้อเดิมอยู่เลย ล้อเดิมยางเดิมนะคะ มาดูภายในกันดีกว่า สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็น สีขาวครีม เบาะก็จะออกเป็นครีมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ อันนี้ในส่วนของคนนั่งด้านหลังเนาะลูกค้า มีแอร์ให้ตรงนี้ด้วย มาดูในส่วนของคนขับจ้ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ดูเลขไมล์นะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 162,000 นะคะ มีจอมาให้เรียบร้อยนะคะ เกียร์ ปุ่มสามารถใช้งานได้ทุกปุ่มนะคะ เป็นตัวปุ่มสตาร์ทเนาะสำหรับราคาขายคันนี้นะคะ หน้าร้านเราขายอยู่ที่ 829,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะลูกค้า